ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะครับ แนะนำให้ดูรถที่หน้างานพูดคุยตกลงกันก่อนตัดสินใจ ปลอดภัยที่สุดครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกรถยนต์มือสองทุกท่าน คลิปนี้นำทุกท่านมาชมรถนิสสันฟรอนเทียเป็นรถใช้งานปกติทุกวันครับ รถขับดีมากเจ้าของเสนอขายในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เครื่องยนต์ เครื่อง ที ดี ยี่สิบเจ็ด ครับ ดีเซล เกียร์ธรรมดา รถสวยมากครับ พร้อมใช้งานยาวๆกันเลยครับ ท่านใดหารถไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวน แนะนำเลยครับ ราคานี้สุดคุ้ม รถพร้อมใช้งาน รถประหยัดน้ำมันดูแลง่าย ช่วงล่างดีแชสซีสวย ไม่ผุ เล่มเอกสารชุดโอนครบ วิ่งทางไกลได้สบาย ภายในสวย พวงมาลัย power แอร์เย็น เพลงเพราะ ใช้งานคุ้มๆกันเลยครับ สำหรับใครที่สนใจโทรได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยครับ ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะครับ แนะนำให้ดูรถที่หน้างานพูดคุยตกลงกันก่อนตัดสินใจ ปลอดภัยที่สุดครับ ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใคร พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ